ฉันชื่อบัวค่ะ เป็นคนต่างจังหวัด ครอบครัวฉันยากจน ฉันเลยไม่ได้เรียนหนังสือสูงๆเหมือนคนอื่น และฉันก็ได้เข้าไปทำงานในกรุงเทพค่ะ และได้ไปเป็นแม่บ้านให้กับบ้านเจ้านายในบ้านหลังหนึ่ง แล้วเราทำอะไรเป็นบ้างล่ะ กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ซักผ้า รีดผ้า รดน้ำต้นไม้ หนูทำได้ทุกอย่างเลยค่ะคุณนาย ไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณนายหรอก เรียกฉันว่าคุณการดาก็ได้ ค่ะ คุณการดา เนี่ย ฉันเห็นว่าเป็นหลานของป้าแก้วนะ ฉันเลยรับไว้ อายุก็ยังน้อยเสียด้วย ปกติฉันจะไม่รับแม่บ้านที่มีอายุต่ำกว่าสามสิบห้าปีหรอกนะ ขอบคุณคุณการดามากนะคะ ที่รับนางบัวมันเข้าทำงาน บัว ขอบคุณคุณการดาสิ ท่านอุตส่าห์รับเองเข้าทำงาน ขอบคุณค่ะ คุณการดา ฉันมาอยู่กับป้าแก้วค่ะ ป้าแก้วเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านของคุณการดามานานหลายปีแล้วค่ะ ป้าแก้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ของบัวเองค่ะ และแม่ของบัวก็ส่งบัวให้มาอยู่กับป้าแก้ว และก็มาเป็นคนใช้อยู่ที่บ้านของคุณการดาค่ะ ป้าแก้ว ฉันถามอะไรหน่อยสิ มีอะไรเหรอนางบัว ทำไมคุณการดาเขาถึงไม่รับแม่บ้านที่มีอายุต่ำกว่าสามสิบห้าปีเหรอจ๊ะ แล้วเอ็งจะถามทำไมวะ มันก็เรื่องของเขานี่หว่า ก็ฉันแค่อยากรู้เฉยๆอะจ๊ะ ถึงว่าเห็นแม่บ้านแต่ละคน มีแต่สูงวัยทั้งนั้นเลย อย่ามัวพูดเยอะเลยนะ รีบๆจัดผ้าให้เสร็จ เดี๋ยวจะพาไปสอนงานละ หืม มาถึงก็ทำงานเลยเหรอป้า ก็แน่สิเว้ย ป้าแก้วพาไปดูรอบๆบ้านค่ะ จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ใช้แบบไหน ที่บ้านของคุณการดาหลังใหญ่มากๆเลยค่ะ คนก็อยู่กันเยอะ มีเจ้านายหลายคนเลยค่ะ แม่บ้านก็เลยต้องมีหลายคน คุณการดาเธออายุหกสิบกว่าแล้วค่ะ สามีของเธอตายไปหลายปีแล้ว เธอมีลูกชายสองคน ลูกสาวหนึ่งคน และหลานวัยกำลังเรียนอีกสองคนค่ะ ลูกชายคนโต และลูกสาวคนกลาง มีครอบครัวแล้วค่ะ และก็อยู่ที่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละค่ะ ส่วนลูกชายคนเล็ก คุณวสินทร์ยังไม่มีครอบครัวค่ะ บ้านนี้เลยมีเจ้านายทั้งหมดแปดคน รวมทั้งลูกๆของคุณสุนี ลูกสาวคนกลางของคุณการดาด้วยค่ะ บัวทำหน้าที่ซักผ้าและรีดผ้าของทุกคนในบ้านนี้ค่ะ ทุกๆวัน บัวต้องไปเก็บผ้าตามห้องของคุณคุณมาซักค่ะ และมีอยู่วันหนึ่งค่ะ บัวต้องเข้าไปในห้องของคุณสุนีค่ะ วันนี้คุณสุนีไม่อยู่ในห้องค่ะ เพราะต้องไปทำงาน ว้ายตกใจหมดเลยค่ะ คุณธีรเทพ ไม่ได้ไปทำงานเหรอคะ เปล่า ฉันปวดหัวเลยไม่ได้ไป บัวเออบัวมาเก็บผ้าไปซักค่ะ ก็ไปเก็บสิ ค่ะ อุ๊ย คุณทีจะทำอะไรคะ อยู่เฉยๆ อย่าเสียงดัง ปล่อยปล่อยค่ะ อย่าเสียงดังนะ ไม่งั้นเธอเดือดร้อนแน่ อย่าอย่าอย่าทำอะไรบัวเลยนะคะ บัวกลัวแล้วค่ะ บัว ไม่ต้องกลัว แค่เธอยอมฉันทุกอย่าง แถมฉันจะให้เงินเธอใช้อีกด้วยนะ บัวบัวไม่กล้าค่ะ บัวกลัว จะกลัวอะไรล่ะ ไม่มีใครรู้หรอก คุณทีอย่าค่ะ คุณที คุณที คุณทีลากบัวขึ้นไปบนเตียงค่ะ ทำกับบัวอย่างกระเหินกระหาย ตอนนั้นบัวกลัวมากๆเลยค่ะ แต่คุณทีกลับทำให้บัวหายกลัวค่ะ คุณทีเร้าโลมจนทำให้บัวเกิดมีอารมณ์ และบัวก็ตกเป็นของคุณทีค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณทียื่นเงินให้บัวสามพันบาทค่ะ แล้วบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร หลังจากนั้นบัวก็รีบแต่งตัวแล้วรีบออกจากห้องของคุณทีไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมาคุณธีรเทพก็พยายามที่จะมาลวนลามบัวอยู่บ่อยๆค่ะ โดยเฉพาะตอนที่คุณสุนีเธอเผลอ จนมาวันที่ป้าแก้วต้องกลับต่างจังหวัด บัวเลยต้องนอนคนเดียวค่ะ คุณธีรเทพแอบมาหาบัวตอนดึกค่ะ บัวเลยมีอะไรกับคุณทีเป็นครั้งที่สอง หลังจากมีอะไรด้วยกันเสร็จ คุณธีรเทพส่งยาให้บัวกินหนึ่งเม็ดค่ะ เป็นยาคุมค่ะ คุณธีรเทพคงกลัวว่าบัวจะท้อง แล้วเธอก็จะเดือดร้อน ประจำเดือนเธอยังมาปกติใช่ไหมบัว ปกติค่ะ ดีแล้ว พรุ่งนี้ป้าของเธอยังไม่กลับใช่ไหม ยังค่ะ ดี พรุ่งนี้ฉันจะมาหาเธอนะ ไม่ต้องล็อกประตูล่ะ ค่ะคุณที อ่ะ นี่ ฉันให้เธอ ขอบคุณค่ะคุณที คุณธีรเทพยื่นเงินให้บัวห้าพันบาทก่อนที่เขาจะออกไปค่ะ พอคืนถัดไปคุณธีรเทพก็เข้ามาหาบัวอีกค่ะ แต่คืนนี้คุณธีรเทพเขามาไม่ดึกค่ะ คุณทีคะทำไมคุณทีมาเร็วจังคะเมื่อคืนยังมาดึกกว่านี้เลยค่ะ แล้วคุณสุนีจะไม่สงสัยเหรอคะ ไม่หรอกนะหลับสนิทเลย ฉันเอายานอนหลับผสมน้ำส้มให้ดื่มไปแล้ว หลับยาวเลย ฉันจะได้อยู่กับเธอนานๆไงล่ะบัว อย่าเสียเวลาถามเลยนะมาสนุกกันดีกว่าบัว เธอนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะบัว เอาฉันแทบแย่เลย ฉันไปก่อนแล้วนะพรุ่งนี้มีงานแต่เช้า ถ้ามีโอกาสฉันจะมาหาเธออีก ค่ะคุณที อย่าลืมกินยาล่ะ ค่ะ หลังจากที่คุณธีรเทพออกไปสักพักไม่นานมากค่ะ ก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆที่ห้องของบัวค่ะ บัวคิดว่าเป็นคุณทีค่ะ คิดว่าคุณทีอาจลืมอะไร เลยรีบไปเปิดประตูค่ะ แต่พอเปิดประตูไปก็แทบช็อกค่ะ เพราะไม่ใช่คุณธีรเทพ แต่เป็นคุณวสินทร์ลูกชายคนเล็กของคุณการดาค่ะ คุณวสินทร์ บัว คุณวสินทร์เข้ามาในห้องของบัวแล้วรีบปิดประตูทันทีเลยค่ะ บัว ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ บัวทำอะไรคะ เธอยังมีหน้ามาถามอีกเหรอบัว ฉันเห็นหมดทุกอย่างแล้ว ว่าพี่เขยของฉันเข้ามาหาเธอ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เธอทำกับพี่สาวของฉันได้ยังไง พี่สุนี รวมทั้งคุณแม่ เขาทั้งรักและดีกับเธอ แต่ดูเธอทำกับเขา ถ้าพี่สุนีรู้ เขาคงเสียใจมาก ครอบครัวเขาจะเป็นยังไง ลูกเมียเขาจะเดือดร้อนไหม ทำไมเธอไม่คิด บัว บัว บัวเปล่านะคะ บัวถูกบังคับค่ะ คุณธีรเทพ ขู่บัวค่ะ บัวไม่มีทางเลือก เขาขู่อะไรเธอ ฮะ บัว เขาบอกจะทำให้บัวตกงานค่ะ แล้วบัวก็จะไม่มีงานทำ บัวเลยเลยยอมค่ะ เรื่องแค่นี้เหรอ ถ้าบัวไม่มีงานทำ บัวก็ไม่มีเงิน ส่งเสียที่บ้าน คุณวสินทร์ก็รู้นี่คะ ว่าที่บ้านบัวลำบาก เธอไม่ต้องกลัวนะบัว ฉันจะช่วยเธอเอง ฉันรับรอง ว่าพี่ทีจะไม่มายุ่งกับเธอแน่นอน คุณวสินทร์จะทำยังไงล่ะคะ ฉันมีวิธีก็แล้วกันนะ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านไปไม่ถึงห้าวัน ฉันก็ไม่ได้เห็นหน้าคุณธีรเทพอีกต่อไปเลยค่ะ คุณธีรเทพ หายไปโดยไร้ร่องรอย หลังจากที่ออกจากบ้านไปทำงาน คุณสุนีไปแจ้งความคนหาย แต่ก็ยังหาตัวคุณธีรเทพไม่พบค่ะ ผ่านไปได้หนึ่งเดือน ตำรวจแจ้งมาว่าพบศพคุณธีรเทพค่ะ จมอยู่ในน้ำพร้อมกับรถยนต์ ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการฆาตกรรมค่ะ บัวไม่อยากคิดเลยนะคะ ว่าทำไมคุณธีรเทพถึงมีจุดจบแบบนี้ และคุณวสินทร์ก็ดูท่าทางแปลกไป แววตาที่ดูนิ่ง เวลาที่เขามองบัวมันน่ากลัวมากๆเลยค่ะ บัวกลัวค่ะ บัวเลยตัดสินใจลาออก และไม่ได้ไปทำงานที่นั่นอีกต่อไปค่ะ จบบริบูรณ์ค่ะ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ